Hello everyone, how are you today? Welcome to English class again. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มานำเสนอในบทที่หนึ่งของเรานะคะ เราจะเริ่มใช้หนังสือเรียนนะคะ ในบทที่หนึ่งของเราวันนี้คือ Unit one A Day at School นะคะหนึ่งวันที่โรงเรียนนะคะหนึ่งวันในโรงเรียนทำอะไรบ้าง มีสถานที่อะไรบ้างในโรงเรียนไปดูกันเลย อ่าคำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือคำว่า school school โดยพื้นฐานแล้วเรารู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ school แปลว่าโรงเรียน เอ๊ะแต่ว่าในโรงเรียนนั้นจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องในโรงเรียนบ้าง ไปดูกันเลยอ่าคำแรกนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วก็จำคำศัพท์นะคะว่าแต่ละคำภาพแต่ละภาพออกเสียงว่าอย่างไร คือภาพอะไรนะคะอ่ะภาพแรก classroom classroom ห้องเรียน playground playground สนามเด็กเล่น nurse room nurse room ห้องพยาบาล restroom restroom ห้องน้ำอ่าคำนี้นะคะ <coughs> คุณครูขอเสริมนิดนึงนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราจะมีอยู่สองคำนะคะ คือคำว่า toilet toilet กับ restroom คำนี้เราแปลว่าห้องน้ำเหมือนกันนะคะอ่ะต่อไป language laboratory language laboratory หรือ language lab ก็คือห้องเรียนภาษานะคะนักเรียน ต่อไป cafeteria cafeteria แปลว่าห้องอาหารหรือโรงอาหารนะคะ ต่อไป Science laboratory Science laboratory หรือ Science lab หรือ Science lab ห้องวิทยาศาสตร์นะคะ ห้องทดลองนั่นเอง ต่อไป Gymnasium Gymnasium หรือ gym นะคะ ก็คือโรงยิม เอ่อ โรงที่เอาไว้เล่นกีฬาค่ะ ต่อไป Music room Music room ห้องดนตรี ต่อไป Art room Art room ห้องศิลปะ ต่อไป คำสุดท้าย Library Library ห้องสมุด อ่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะคำศัพท์ที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้ว่าแต่ละคำออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ การบ้านแล้วก็ภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่หนึ่งนะคะ เติมคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้นะคะ เติมคำศัพท์ใต้รูปอย่างเดียวนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ เราเรียนคำศัพท์กันไปแล้ว เราจะวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์อะไรอีก เราติดตามดูนะคะ วันนี้บ๊ายบาย